สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวิเคราะห์จานฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับ กับค่ำคืนวันพฤหัสบดีเกมยูโรปาลีกแล้วกันนะฮะที่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ ก็ยังมีทีมใหญ่ๆลงเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันแล้วกันทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ครับ ก็สามารถที่เข้ากลุ่มสปอร์ตขับผ่านทางไลน์แอดนะครับที่ @gm33 ครับ เข้ากลุ่มกันมารับข่าวสารความเคลื่อนไหวกันได้นะครับ @gm33 ครับก็แอดไลน์กลุ่มเข้ามาเลยครับผมนะฮะส่วนวันนี้ยูโรปาลีก2คู่ เดี๋ยวไปดูไล่เรียงกันเลยลิเวอร์พูลชุด 2 จะพบกับ LASK Linz จากออสเตรียนะฮะต้องบอกว่าลิเวอร์พูลชุด 2 ก็เพราะว่าลิเวอร์พูล rotation แน่นอนนะครับ4นัดชนะ 3 แพ้ 1 9 คะแนนเต็มนะ แล้วก็การเจอกันในนัดแรกบ้านของลินซ์ลิเวอร์พูลก็บุกไปอัดมาถึง 3-1 ในชุด 2 นี่แหละนะครับลิเวอร์พูลไปพลาดแพ้ตูลูสเกมที่แล้วเท่านั้นเอง ไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเขา 12 แต้มหรือ 10 แต้มนี่สวยหรูเลยสำหรับการการันตีผ่านเข้ารอบแต่ยังไงเนี่ยเจอร์เกนคล็อปก็สลับตัวผู้เล่นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่จะลงมาในวันนี้เนี่ยประตูก็จะเป็นเคเลเฮอร์นะครับ แล้วก็แนวรับเนี่ยโกนาเต้แล้วก็ทางด้านของจาเรลควันชาจะลงยืนคู่กันเนาะตรงกลางฮาวิเอเลียตจะได้รับโอกาสเช่นเดียวกับวัตารุเอนโดแล้วก็กาเฟนเบิร์ก แนวรุกเนี่ยมีโคดี้กักโปหลุยดีอาร์ตเป็น 2 คนที่ สลับเล่นชุดใหญ่แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงนะครับหรือว่าไม่ได้เล่นเต็ม 11 ตัวแรกนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นดาวรุ่งอย่างทางด้านของเบนโคกนะครับขณะที่ลินส์เองเนี่ยมีมารีนลูบิซิสนะครับโรเบิร์ตชูสรวมไปถึงโมเสสอูซอนะครับเล่นเป็น3ประสานในเกมรุกนะครับริมเส้น2ฝั่งเป็นฟิลิปสตอยโควิชแล้วก็ฮูเซอินบาลิชนะครับแต่จะกล้าขยับเกมรุกมากขนาดนั้นหรือเพราะว่าเป็นฝ่ายบุกมาเยือน ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ซะด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมกลับมองว่าชุด 2 ของลิเวอร์พูลเนี่ยต่อให้ดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ความเฉียบคมกับความแม่นยำเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ คือลิเวอร์พูลจุดเด่นของพวกเขาก็คือเกมสวนกลับที่มันเฉียบคมนะครับแต่ว่าชุดนี้อาจจะทำได้ในระดับหนึ่งแต่อาจจะยังไม่ดีพอครับลิเวอร์พูลชนะก็จริงครับแต่ผมว่าจะชนะไม่เยอะนะครับเต็มที่ก็อาจจะแค่ 1-2 สกอร์ไม่น่าจะชนะเลย2สกอร์นะครับสำหรับลิเวอร์พูลแต่ก็เพียงพอที่เป็น3คะแนนของพวกเขานะครับอย่างไรเสียเนี่ยผมว่าลินส์มาแบบลับๆเนี่ยอาจจะแพ้แบบเสียประตูน้อยหรือว่าลุ้นเสมอนะครับด้วยซ้ำไปแล้วลิเวอร์พูลเสมอแม้กระทั่งเสมอนะพวกเขาอาจจะยังไม่เสียหายมากนักแต่คงจะเน้นเพื่อชัยชนะสำหรับการการันตีที่จะเป็นแชมป์กลุ่มต่อไปนะครับแต่ว่าจะชนะไม่เยอะครับสำหรับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้นะครับอีกหนึ่งคู่ ดูกันที่ คู่ของไฟบวกกับโอลิมเปียกอสหน่อยนะไฟบวกเป็นเจ้าพ่อเกมรับของเยอรมันนะโอลิมเปียกอสจากกรีซครับซึ่งกลุ่มนี้ไฟบวกยังลุ้นกับทางด้านของเวสต์แฮมครับเพราะฉะนั้นเป็นคือชนะ3แพ้1มี9คะแนนเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ ทางด้านของโอลิมเปียกอสเนี่ยมันแข็งอยู่พอสมควรแหละมันไม่ใช่หมูหมูที่ไฟบวกจะหรือเวสต์แฮมจะน็อกได้เพราะพวกเขาก็มี4แต้มนะครับแต่ว่า มันต้องเน้นแล้วหรือเปล่าฮะถ้าเกิดว่าใครได้3คะแนนในวันนี้เพราะเชลซีเนี่ยจะเป็นทีมเยือนขออภัยเวสต์แฮมจะเป็นทีมเยือน ในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เวสต์แฮมจะสะดุดมีเหมือนกันไฟบวกอาจจะต้องเน้นสักหน่อยเลยทำให้ ทางด้านของไฟบวกเองเนี่ยกุนซือคริสเตียนไซด์น่าจะไม่พักตัวผู้เล่นนะครับแนวรับมาทิอัสกินเทอร์ฟิลิปไลฮาร์ดแล้วก็มานูเอลกูเดอร์นะครับตรงกลางใช้ลิสึโดอันทำเกมกับวิเชนโซกริฟโฟโดยมีมิเชลเกกลิตยืนหน้าต่ำอยู่ด้านหลังของลูคัสโฮเลอร์ที่เป็นหน้าเป้านะครับหรือลูคัสโฮเลอร์เป็นตัว playmaker แล้วก็เกกลิตยืนหน้าเป้าก็ได้ส่วนทีมจากกรีซเนี่ยโดเดียโกมาติเนสวางทางด้านของดานิเอลโปแดนส์นะครับอายุบเอลคาบี้แล้วก็คอนสแตนตินฟอร์ตูนิสเป็น3เกมรุกในระบบ 4-3-3 แต่ว่า ผมว่าไฟบวกดีกว่าด้วยคุณภาพด้วยวิธีการค่อยๆเจาะค่อยๆทำ แล้วก็1สกอร์เป็นอย่างน้อยแล้วกันเพื่อจะเป็น3คะแนนในการเรียกว่าทำแต้มไล่บี้กับทางด้านของเวสต์แฮมต่อไปนะครับในการเข้ารอบนะครับผมว่าไฟบวกทำได้นะอย่างแย่ก็เสมอฮะลองดูแฮนดิแคปที่มันลดหลั่นลงมาแล้วกันแต่ว่าถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมยังมองว่าไฟบวกจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโอลิมเปียกอสได้ในค่ำคืนนี้ครับนั่นคือคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลยูโรปาลีกที่ลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับติดตามกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ